หลังจากเปิดตัวไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มาพูดถึงกันนิดนึงก่อนที่เราจะมี Review กันในอนาคตอันใกล้นี้สำหรับ iPhone ทั้งหมดถึง 4 รุ่นด้วยกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่เปิดตัวกันไปในงานของ Apple Event ที่ผ่านมานะครับ หลายคนอาจจะเห็นในเว็บไซต์หลาย ๆ เว็บไซต์นะครับ รวมถึงในบล็อกของผมเองนะครับว่ามันมีการเปิดตัวเรียบร้อย แล้วก็เราทำสรุปไว้แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาขยายกับสรุปอีกทีนึงของตัวบทความที่เราได้ทำเอาไว้นะครับ บทความนั้นนะอยู่ทางด้านล่างของลิงก์นี้ก็สามารถที่ไปอ่านตัวจริงได้ ดังนั้นเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยว่าแต่ละอันผมคิดเห็นอย่างไรกันครับ สำหรับรุ่นแรกที่เราจะให้คุณได้ดูกันนะครับ ก็เป็น iPhone 17 นั่นเองครับ iPhone 17 นั้นนะจะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ อยู่ที่ 6.3 นิ้วนั่นเองครับ แต่ผมอยากให้คุณดูจริงๆกับภาพนี้ นี่คือภาพเกี่ยวกับสเปคของ iPhone นะครับ แน่นอนครับว่า iPhone 17 และ 17 Pro หน้าจอขนาดเท่ากันนะครับ คือ 6.3 นิ้วนั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเท่ากันเป๊ะ แล้วก็ในเรื่องของความละเอียดต่างๆ ก็เรียกว่าใกล้เคียงกัน ดังนั้นเนี่ย การติดตั้งเทคโนโลยี ProMotion ก็คือการทำให้หน้าจอเป็นแบบ 120 เนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดขึ้นจริงได้นั่นเองครับ แต่น่าเสียดายครับ ตัวนี้จะได้แรมแค่8 กิก แล้วก็แบตเตอรี่แม้ว่าจะมีขนาดยังไม่พ้นจาก 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ แต่ก็มีการเพิ่มขึ้นถึง 30% ทำให้สามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างที่จะยาวนานมาก กล้องนะครับก็จะมีการอัปเกรดนะครับ โดยกล้องด้านหลังจะเป็น 48 บวกกับ 12 ล้านพิกเซล แล้วก็เขาบอกว่าเอ้ยถ่ายมาโครได้แล้วก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอก็สามารถที่เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างโอเค ที่สำคัญที่สุดนะครับ กล้องหน้าจาก 12 เดิมนะครับ เพิ่มเป็น 18 ล้านพิกเซล แต่เพิ่ม Center Stage เพิ่มมา นั่นหมายความว่าที่จริงกล้องอาจจะมีความละเอียดมากกว่านั้น แต่ Center Stage ทำให้กล้องนั้นอาจจะต้องหยุดเท่านี้นะฮะ อย่างไรก็ตามก็ต้องรอดูในอนาคตว่ากล้องจะเพิ่มความละเอียดไปมากกว่านี้หรือไม่นะฮะ และนอกจากนี้นะครับในเรื่องของสีสันก็มีให้เลือกแบบ จุใจ แล้วก็มีทั้งหมด 5 สีให้เลือก ถือว่าเป็น iPhone ที่มีสีให้เลือกเยอะที่สุด บอดี้อลูมิเนียมเหมือนเดิม ชิปเป็น A19 แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ราคาของมันน่าตกใจอยู่นะครับ คืออยู่ที่ 29,900 บาท แต่ว่า ราคานี้คุณสังเกตปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วคือได้ 16 แค่ 128 กิก แต่ปีนี้คุณได้ 256 เอาสิเอาเลยคุณคิดว่าอย่างไรล่ะ ผมคิดว่าถ้าคุณมาจาก iPhone รุ่นเก่าๆเนี่ยแล้วคิดว่าดูทุกอย่างพอแล้วมีกล้อง 2 ตัวก็พอ ถ่ายวิดีโอก็ได้ แล้วก็ในเรื่องของชิปก็เรียกว่าแรงประมาณนึงแรม 8 โอเคอยู่นะ ผมคิดว่าก็น่าสนใจ เพราะราคาก็ไม่ได้ขึ้นจากเดิมเท่าไหร่ครับ มาในเรื่องของ iPhone 17 Pro และ 17 Pro Max ก่อนนะครับ เพราะว่าหลายคนก็คงไม่อยากให้ผมว่าวิจารณ์ว่า iPhone Air นั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ iPhone 17 และ 17 Pro นะครับ มันก็จะมีเส้นที่แตกต่างกันอยู่ไม่กี่เส้น 1 นะครับ คือ CPU นั้นนะจะเป็นตัวของ A19 Pro ที่มีความแรงมากยิ่งขึ้น แรงที่ว่านั้นนะก็สามารถที่จะทำงานอะไรกับระบบ Automation ทำงานกับในเรื่องของตัวไฟล์อะไรต่างๆมีมาให้แบบครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเก็บรายละเอียดภาพนิ่ง เพราะว่ารอบนี้กล้องทั้งคู่นะครับ อัปเกรดเป็น 48 ล้านพิกเซลนะครับ โดย Optical นะครับอยู่ที่ 4 แล้วก็สามารถที่จะซูมแบบเสียความละเอียดน้อยนะครับ หรือว่าไฮบริดนะครับ สามารถ crop sensor เข้าไปได้ถึง 12 ล้านพิกเซล และทำได้ถึง 8 เท่า ถ้าซูมดิจิตอลจริงคือไกลกว่านั้นอย่างแน่นอนครับ แบตเตอรี่เข้ามาทำให้สามารถที่จะใช้งานได้อึดมากยิ่งขึ้น 3 สีมีให้เลือกเหมือนเดิมก็คือสี ส้มนะครับ แอบดูเป็นชาไทย แล้วก็จะเป็นสีเงิน แล้วก็สีที่เป็นน้ำเงินแบบ deep blue ก็เรียกว่าค่อนข้างเป็นสุขุมนุ่มลึกอยู่ประมาณหนึ่งทีเดียวนะครับ body เปลี่ยนกลับมาเป็นอลูมิเนียม แต่เพิ่ม Vapor Chamber ทำให้สามารถที่จะระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับ ตามที่เขาบอกกัน ก็เรียกว่านี่คืออีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวสำหรับตัว iPhone 17 Pro นะครับ iPhone 17 Pro นั้นก็ตามราคานะครับที่มีการอัปเกรดขึ้นนะครับ ก็จะไม่มีรุ่น 128 กิกให้เลือกอีกต่อไปทำให้ราคานั้นก็เลยอยู่ที่ 43,900 ถามว่าราคานั้นถ้าเทียบกับตัวเดิมแน่นอนขยับ แต่ว่าถ้าเทียบกับตัว 256 เนี่ยก็คือเท่ากันเลย ไม่ได้มีการขยับอะไร ส่วนตัว Pro Max นะครับ 48,900 บาท ราคาเท่าเดิม แต่มีเลือก2เทราไบต์ด้วยนะ ในต้นนี้2เทราไบต์จะราคาอยู่ที่ 80,900 บาท ใครจะซื้อก็ซื้อกันไปนะครับ แต่ที่จริงเนี่ยแนะนำว่าเอาตามที่คุณใช้ละกัน เพราะว่าไม่งั้นคุณได้มือถือที่เกินความจำเป็น แล้วก็จ่ายกันอ่วมแน่นอนครับ มาถึง iPhone Air นะครับ iPhone Air นั้นน่ะหลายคนก็คงเห็นว่า เอ้ยบางอยู่ที่ 5.6 มิล ใช่บางครับ ไทเทเนียม แล้วก็ระบบอะไรต่างๆนั้นน่ะก็เรียกว่าการออกแบบของตัวเครื่องนั้นน่ะเน้นความบางขายความบางจริงๆนะฮะ แน่นอนว่าการที่มันบางขนาดนี้แบตเตอรี่มันก็เลยจะต้องลดลงไป และว่ายังได้แรม 12 กิก เท่ากับรุ่น Pro แล้วก็ความจำก็เริ่มต้น 256 กิกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ชิปเป็น A19 Pro เหมือนกับรุ่น Pro หน้าจอ 6.5 นิ้วก็คือเสียบสล็อตอยู่ตรงกลางเลยนะฮะ แต่สิ่งที่น่าสนใจและเป็นข้อสังเกตด้วยนะครับลำโพงมี 1 รู 2 USB กับราคา 9,900 บาท อันนี้ก็ต้องลองพิจารณากันต่อไปนะครับ ก็มีเลือกสีสีนะครับ ใครที่อยากได้ iPhone ที่บางเบาและเรียกว่าเขาบอกว่าอึดที่สุดในมือถือที่แบบบางขนาดนี้ ก็สามารถที่จะไปจับจองได้มาที่ 12 นี้นะครับ แล้วก็มาถึงกับอุปกรณ์ที่เหลือนะครับ ก็จะไล่ไปตั้งแต่ Apple Watch นะครับ ซึ่ง Apple Watch ทั้ง 3 ตัวเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาก ยกเว้นตัว SE 3 ที่จะเปลี่ยนจากตัวชิป S9 ตัวเดิมเป็น S10 แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยฟังก์ชันที่เป็นพวก fall detection ฟังก์ชันเกี่ยวกับเรื่องของ SOS แล้วก็ฟังก์ชันอะไรพวกนี้ที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาก็จะสามารถเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าจะรองรับกับระบบบริการที่มีชื่อว่า WatchOS 26 และที่สำคัญครับ ในเรื่องของชีพจรนะครับ เช่นความดันโลหิตสูงเนี่ยก็สามารถที่จะจับได้นะครับ ส่วนในรุ่น Ultra นะครับ ก็จะเพิ่มเติมในเรื่องของระบบ GPS ที่สามารถจะขอความช่วยเหลือที่ทำได้มากกว่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแชทคุยกับเพื่อนหรือว่าการส่งแบบ location ว่าคุณอยู่ตรงไหน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือมันยังสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันต่างๆ กับเรื่องของความสว่างหน้าจอที่เพิ่มขึ้นจากเดิมพอสมควรนะครับ ราคาก็แน่นอนว่าตัวของ SE 3 จะเริ่มต้นที่ 8,500 ถามว่าถูกไหมถูกมากนะครับ ก็เรียกว่าคุ้มเลยสำหรับคนที่คิดว่าอยากได้มาเริ่มต้นนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ 14,900 บาท ตัว Ultra 29,900 บาทนะครับ ก็ทั้งหมดนั้นจะรองรับ 5G แบบ eSIM ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ไปลองติดตามกันได้ว่าราคาติดโปรนั้นจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ และสุดท้ายกับ AirPods Pro 2 นะครับ ที่ตอนนี้ตกรุ่นเรียบร้อยเพราะเป็น AirPods Pro 3 ดีไซน์นะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก แต่มีขนาดที่เรียกว่าออกแบบให้สมดุลใส่กับหูได้มากขึ้น จุกมีเปลี่ยนให้เลือกหมด 5 จุก แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้ระบบเกี่ยวกับเรื่องของการแปลภาษาอะไรต่างๆได้นะครับ กับ Apple Intelligence ดังนั้นสิ่งที่จะบอกต่อไปนี้คือ สำหรับคนไทยยังใช้ไม่ได้ แต่ว่าในเรื่องของระบบใน ANC ที่อัจฉริยะก็ยังคงมีมาให้ ดังนั้นเนี่ยใครที่คิดว่า ANC หรือการตัดเสียงรบกวนนั้นนะจำเป็น อันนี้ก็คือน่าสนใจมากๆเลยครับ ราคาที่ 8,490 บาท ก็ไปจับจองได้วันที่ 19 กันยายนนี้ หรืออาจจะนานกว่านั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจก็ขึ้นอยู่กับทาง Apple นะฮะดังนั้นนะครับคือทั้งหมดที่ เราแยกออกมาเป็นบทความ ดังนั้นถ้าเราจะต้องมาสรุปเกี่ยวกับ iPhone นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าคิดว่า อยากได้ความคุ้มจริงๆของปีนี้นะครับ iPhone 17 ธรรมดา อันนี้คือ best choice นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เรื่องของศักยภาพกล้องที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าดีไซน์ที่เรียกว่าขนาดไม่ได้แตกต่างจากตัว iPhone 17 มาก iPhone 17 Pro ก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ iPhone ที่จัดเต็มในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่า ตัวนั้นก็เฉียด 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ประมาณอีกไม่กี่ร้อยก็ถึงแล้วนะครับ iPhone 17 Pro Max นะครับ ก็จัดได้เลย ส่วน iPhone Air ผมคิดว่าเป็น iPhone ที่อาจจะดู ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับคนที่คิดว่าอยากได้ iPhone ที่เป็นเครื่องเดียวจริงๆ แต่ว่าถ้าใครอยากได้และเน้นความเบาบาง และฟังก์ชันของกล้องใช้เท่านี้ ใช้เท่านี้ก็เพียงพอแล้วอะไรเงี้ย ผมคิดว่าก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจอยู่นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูว่าคุณจะจบกับ iPhone ตัวไหนครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้สำหรับตัวของ bigglive Talk ในตอนนี้นะฮะครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้น หรือว่าเราจะไลฟ์กันจริงๆเลยตามชื่อช่องเลยนะฮะ ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางด้านนี้ และใน facebook.com/biggliveblog เช่นเคยครับ